ต่อจากคลิปก่อนหน้านั้น ที่ได้พูดถึงเรื่องราวของพระพรหมพระภูมิ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับ พระพรหม กับพระปัจเจก ว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร พระปัจเจกนั้น เพราะเหตุใดองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงทรงเล่าว่า บรรลุธรรมแล้วแต่ยังไม่เข้าสู่พระนิพพาน นั่นแท้จริงก็เป็นเพราะว่า พระปัจเจก ก็คือ ผู้ที่ ปรารถนาพุทธภูมิ แต่ยังไม่ถึงวาระการที่ จะตรัสเป็นองค์พระบรมศาสดา ในความเข้าใจที่ผิดของผู้คนมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวของพระปัจเจกนั้น ในพระไตรปิฎก มีถ้อยคำหนึ่งได้พูดเอาไว้ว่า พระปัจเจก สัมพุทธะ สอนคนไม่เป็น แท้จริงไม่ใช่ แท้จริงสอนคน ที่หมายความว่าที่ยังไม่เป็น ให้เป็น จึง มีผู้ที่ ศรัทธาน้อยนับถือน้อย เพราะเลือกสอนแต่คนที่ไม่เป็น จะไปโปรดก็โปรดคนที่ไม่เป็น ให้เป็น ก็คอยเป็นผู้เก็บตก ในยุคของ ยุคสมัยที่ พระบรมศาสดานั้น พาไปไม่หมด ก็คอยเก็บตก จึงสอนคนที่ ยังไม่เป็นส่วนคนที่เป็นแล้ว เขาก็ปล่อยไป ซึ่งคนที่ บอกว่าเป็นแล้วนะ ในยุคสมัยที่ หมดสิ้นยุคพระศาสนาของพระศาสดา มีอยู่ช่วงวาระหนึ่งที่คนเหล่านั้นมีความเป็นปัจเจกวิถีสูง ปัจเจกภาวะสูง มีความเข้าใจ ในหนทางของตนเองกำลังอยู่ในหวังบำเพ็ญ แต่เป็นแล้ว